โอ้ โอ้ โทรี่ใส่กางเกงในสีดำเหรอ
น่าเกลียดมาก
อันเห็นอยู่อ่ะ อันส่องอยู่
อืม
โอ้ ยังไงไหน โอ้
ออกเกมแล้วรออัดไหม
โอ้ยฉันอัดอยู่ เอามาเข้ามาเดี๋ยวนี้กางเกงในเอากางเกงในมา
ไม่ให้ ไปดูคุณครูไป
คุณครูก็ไม่อยู่เนี่ยเอากางเกงในมา
ครูกาก
โน
ไอพวกทุเรศ
ใส่ไปแล้วไม่เห็น
คนที่สองกางเกงในไม่มีสิทธิ์พูด
ทุเรศแม่ง ขายแม่งอะ
อ้าว
ไปเหรอ ออกเกม
ไปไหน โอ้โห
ดูเหมือนทำแบบเหมือนเป็นแมลงสาบเหมือนเหงาอะ
โทนี่เขาไปไหนวะ เหงาไงอะ
นอนแผ่ นอนแผ่อะกระพือกระพือไปแม่
งั้นเรามองเปลี่ยนทิศได้ด้วยเห็นไหม นอนเป็นวงกลม จึ๊บเดี๋ยวจะ หมุนไปทิศตรงข้ามให้ดูปุ๊บปุ๊บ นี่บางครูนอนแบบนอนคว่ำของครูโอ้โห คือเราไม่ได้ไงท้องตึง
จึ๊บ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  เออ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 
รอคนขี้อยู่อะโทรี่ไม่ไปขี้เลยตอนนี้ไม่รู้เนาะ
เออเออ
เราจะทำการแอบดูกางเกงในโทรี่
หาเอ้ยซูมเต็มจาทะลุจอไป
มันไหลยืดอะ โอ้ วิวดีวิวดีวิวดี โอ้ วิวดีไม่อยู่ คน AFK ดีจังเลยโอ้ยมุมนี้มันสวยงามจริงเลย โอ้โหแล้วเห็นทุ่งด้วยนะทุ่งมีหญ้า ทุ่งหญ้า เราเห็นทุ่งหญ้าได้คุณครูทุ่งหญ้าสีดำๆ
ทุ่งหญ้าสีดำๆอ่ะตัวใหญ่ไหม
ทุ่งหญ้าสีดำๆ
ใหญ่ไหม
ใหญ่คืออะไรเราเห็นทุ่งหญ้าใหญ่อะไรทุ่งหญ้าไหนใหญ่วะ
เอาทุ่งหญ้ามันใหญ่มันกว้างไหมล่ะ
อ๋อทุ่งหญ้ากว้างใหญ่อะทุ่งหญ้านี้มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ทุ่งหญ้าค่อนข้างจะอยู่แคบๆแคบๆก็สีดำนะทุ่งหญ้าสีดำ
อืมแคบแคบ สีอะไรสีอะไร อ๋อสีดำ
อยู่ในเทือกเขา
อืมมีร่องไหมมีร่องไหม
น่าจะมีเราไม่ได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆเลยไม่รู้ น่าจะมีถ้ำอยู่ข้างใน
อืม มีถ้ำมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ถ้ำนั้นน่าจะมีอนาคอนดาอยู่ข้างใน
มีเทือกเขาเทือกเขานี่มีเป็นร่องร่องไหม
ก็มีไงมีร่องไง
มีเส้นเส้นไหม
เสร็จๆก็เป็นหญ้าไงหญ้าสีดำๆไง
อ๋อ หญ้าที่อยู่ตรงร่องร่องเส้นเส้นเนี่ยมันยาวไหม
หญ้าไม่รู้ยาวไม่ยาวไม่ได้เอาไม้บรรทัดวัด
โอ้โหต้องเอาไปบรรทัดวัดเลย
<laughs>
ถ้านอนไม่แบบสังเกตการดีมาก
สังเกตการณ์ไงดมดมกันทำไมหญ้านี่กลิ่นแปลก
อืม
ๆน่าเกลียด
ญาติ ญาติกี่ญาตินี้นี่มีรูไหมมีรูไหม
ก็มีไงมีอยู่มีถ้ำอยู่ในภูเขา
มีหลุมไหมมีหลุมมีหลุมดำๆใช่ไหม
ใช่ใช่อันแหละรูอันนั้นไม่ใช่รูเหรอ
แล้วมันแล้วเวลาแล้วไอ้ตรง ที่หลุมๆนั่นมันมีขนไหม
ไม่รู้ดูเองดิ
ดูเองอะไรวะไม่อยากจะไปดูอ่ะคุณทุเรศอุบาท
ทำไมนางไม่มาสักทีวะเนี่ย
อุบาทสันหน้าไพ่
เว้ยนาง มาช้าจังวะโอ้โห ตูด ครูช่วยด้วยตูดเหม็นมากเลย เหม็นตูด เหม็นตูด
เต็มจอ
นาง
โอ้โห โอ้โหแล้วไปไซส์ตูดเข้าไปได้นะ
นี่หมุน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 ดีๆอย่างงี้ เอ้ย เอ๊ะคนดมอยู่
ลมอะไรลมอะไร
ลมล่างเนี่ยโอ้ย ดมดมดมตูดโทรี่รู้งงว่าทำไมโทรี่ถึงมีหำเห็นไหมหำยาวๆตรงหาง
อ๋อไม่ใช่หางเหรอ
อ่ะเหรอทำไมในหางมีหางอ่ะ
ในหางมีหาง
แมงมุมที่ไหนมีหาง
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่
โอ้ดูตัวนี้ โทรี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ทำไมเมื่อไหร่จะมา นี่ไม่อยากมานี่ ไอตูดเหม็น คนเลยไปขี้นะขี้นานอย่างนี้ ขี้นานขี้นานตีไม่โดนขี้นานไปไหมโอ๊ยเตียวไหมวะ
หมัดมุ่งมั่น
โอ๊ย
แต่ว่า
ดันโทรี่ไปก่อน ต้องวิ่งตี เเพี้ย
โอ้โหดูท่า
รับป่ะ โอ้โทรี่ตัวสูงมากเลยตัวยังเกือบเท่าป้ายแม่งตัวสูง3 เมตรไปเนี่ย
ไททันแน่เลยผมว่า
ตัวเบลอหน้าก็ใหญ่ ตูดก็ใหญ่ ตูดก็ใหญ่โอ้ เนี่ยเนี่ยก่อนมีทฤษฎีมาให้เราด้วยนะคุณครูรู้ป่ะ
ทฤษฎีว่า
ก่อนมันบอกว่าที่คุณครูฉี่ไม่ตรงโถเป็นเพราะว่าคุณครูหำบัง ไอ้พุงบังหำเลยเล็งไม่โดน
ครับ ผม หาเอ้ยทฤษฎี
ทฤษฎีเป็นไงล่ะ
ดีดีดี
เราว่าจริงเราว่าใช่ คุณครูมักจะฉี่ไม่ตรงถังโอ๊ย เดี๋ยวตาย
ตายไปตายไป หมันไส้พูดมากปากเหม็น
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวของนอน
ตายยังตายยังเอวดิ
นะแจก เอาไป
ให้อันเดียวให้อันเดียว จะให้กี่อัน
<laughs> เอาไปเอาไปไปไป เอ สติกเกอร์ไลน์ Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ